ดูเสียงกินน้ำมันอร่อยอร่อยเถอะลูก นี่เนาะ เดี๋ยวเขาก็คงทำแหละ อันนี้เขาเพิ่งทำใหม่ๆที่เนาะเขาก็ทำให้คนเดินสะดวกนะ โอ้มาคนเดียวก็ไม่กล้ามานะแม่เป็นเป็นป่าเด้อ เมื่อกี้คุณแม็กเขานั่งสงสัยหลังที่เขาขายเลยร่มรื่นจังเลยตรงแถวเนี้ย อืมต้นไม้
สวัสดีค่ะ สวัสดีญาติสนิทมิตรสหายพี่น้องป้องปาย ท่านผู้ชมที่น่ารักและคิดถึงทุกท่านทุกคนเด้อจ้าเด้อตอนนี้อยู่กับช่องยายแมวปากแดงจ้า
ออสเตรเลียน่ะ ตรงไหนมันก็มีที่เดินเนาะ สวยเลยอ่ะเป็นป่าอยู่เลยอ่ะ
วันนี้พาคุณแม็กมาเดินที่ใหม่ ลูกสาวบอกว่าจะพาไปชมบ้านและที่ดินสวยๆ
เป็นวุฒเลยอ่ะ
อย่าลืมตามคุณแมวกับคุณแม็กไปเด้อจ้า
ป่าในเมือง
มีบ้านฝรั่ง สวยๆให้รับชมค่ะตามไปจ้าตามไปจ้า
เออตื่นเต้นนะแม่เจออะไรแปลกๆอย่างเงี้ย ไปโดนอะไร โดนอะไรต่อยจมูกลูก <laughs> เขาก็เริ่มแก่เขาก็ขึ้นบันไดลำบากเหมือนกัน ทางใหม่เรื่อยคุณแม็กทางใหม่เรื่อย อยู่นี่มาตั้งนานยังไม่เคยเดินมาแถวนี้เลยอะ สวยเขาเหนื่อยอะเสียงหอบ ยิ่งเดินยิ่งสวยนะแถวบ้านเราอะเนาะ จะถึงวันฮาโลวีนแล้วดูเขา ตกแต่งบ้านเขาให้เป็นเหมือนบ้านผี <laughs> เหมือน เหมือน ต้องตกแต่งเนี่ยเขาตกแต่งวันฮาโลวีนโอ้วันนี้มาทางใหม่อีกละ อ่ะ <laughs> ไม่เคยเดินเข้ามาเลยนะทางเนี้ย เพราะมันไม่มีทางเดินไงเลยไม่ได้เดิน ยังเป็นป่าอยู่เยอะเลยเนาะ ยังเป็นป่าอยู่เลยเนี่ย ไม่เคยเดินเข้ามา สวยมากเลยอะ มาทางใหม่ก็ถ่ายให้ดูสวยๆงามๆ บ้านเมืองเขาพี่น้องเอ้ยออสเตรเลีย เนี่ยเข้ามาซอกเล็กซอกน้อย บ้านก็หลังสวยๆเนอะ บ้านในป่าแต่ก็สวยนะ เขียวร่มรื่นดีจังเลยอะ มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆนะเนี่ยเข้ามาข้างในเนี่ย บ้านหุบเขาพี่น้อง บ้านหุบเขาสวยเลยอะ อืม มีป่าด้วย เข้ามาข้างในนี่สวยนะเนี่ย ก็ยังเป็นป่าแหละเนี่ยมีสนามเด็กเล่นด้วย เพลกาวเขาเรียกนี่ก็เป็นป่า โอ้เลิศ เลิศสแมนแตน น้ำนั่นน่ะ มีเขาก็ต้องให้เขากิน เขาไม่มีที่รองใช่ไหม หิวน้ำ เอ้าทำไมอะ อะไรติดจมูก น่ะน่ะน่ะ เขาไม่ได้ทำอันนั้นไว้ให้เหมือนทุกที่เนาะ
Come here. Max, look, Max.
อะไรติดคอลูกกินได้นะนะ
Here.
โอ้ยหิวน้ำ
ขึ้นจมูกหมดแล้ว
สงสัยเขาลืมรองที่ ลืมรองอ่ะลืมทำที่รองเหมือนทุกที่อ่ะนะ มันสำลักใช่เมื่อกี้นี่ <laughs> มาถึงกับหิวน้ำนี่ลูกเบิง น่าสงสารใช่ อิ่มแมะเยอะเลย น้ำคนกินหมากินได้คนกินดี
You want more?
เลี้ยงคือลูกนี่แหละ <laughs> ดูเสียงกินน้ำมันอร่อยอร่อยเถอะลูก เนี่ย ไม่ได้นะปกติมันจะมีที่รองให้หมากินตรงนี้เนาะ โอ้กินเยอะเลยอะ่ะ <laughs> เดี๋ยวเขาก็คงทำแหละอันนี้เขาเพิ่งทำใหม่ๆมองกลับไปก็เป็นป่าเลยอะสวยเลยอะ บ้านใหญ่ในป่า เนี่ยที่ว่าง มาจองไว้แล้วนะ ก็ได้ตรงนี้นะ มองไปตรงนู้นนะ โอ้โหเลิศ อืม ได้อะไรเราก็ถ่ายเก็บไว้ก่อนเลยข้างหลังก็เป็นป่าอุ้ยเลิศอะ โหมองไป โห เพื่อนบ้านก็มีแต่หลังสวยๆเลย
ดีแล้ว
อยู่บนเนินเลยอะ ดอกกุหลาบก็สวยเลยอะ มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆเลยอะข้างในเนี่ย สวยงาม เลิศเลยอะ บ้านบนภูเขา อันนี้สวยนะ
อันอันนี้นะ
อืม
สวยแต่เก่า
ก็เหมือนข้าวโซ่ดี ต้นไม้เขียวสวยเลย คุณนะพี่น้อง บ้านนี้แต่หลังใหญ่ๆสวยๆเด้อ เนี่ย ไม่ไกลจากบ้านยายแมวนะเดินเข้ามานี่ เป็นมุมอย่างเงี้ยสวย นี่แต่บ้านหลังสวยๆ
มันใหญ่ พูดถึงก็แบบ จำเป็นนะ มีลูกสี่คนอะไรประมาณ คนละห้องคนละห้องคนละห้อง บ้านเรา
คุณ คุณคุณแม็กเขาพามาเดิน
เขาก็มาบ้านเรา
คุณแม็กเขาพามาเดินชมบ้านใหม่พี่น้อง
เขาก็มาบ้านเรา
เขาจะ เขาจะให้เรามาซื้อบ้านสวยๆคุณแม็กเขาพามาเดิน นี่ เขาก็มีขายนะคะ หกห้องนอน
อืม
ก็ดูไม่ใหญ่หรอกแต่มีสระมีอะไรก็
ใหญ่
รู้อยู่รู้อยู่
ที่ใหญ่
ภูเขาถ่ายลงไป สวยเลยอะ บ้านหลังนี้อยู่บนภูเขาสวยเนาะ ข้างหลังเป็นป่า เมื่อกี้คุณแม็กเขานั่งสงสัยยายจะได้หลังนั้นหรือเปล่า
หลังนู้นเหรอ
หลังที่เขาขายเลย <laughs> อยากได้อยู่นะแถวเนี้ย หลังที่เขาขายเลยนี่เหรอลูกฮะ สงสัยอยากได้หลังนี่ว่ะคุณแม็กอะคุณแม็กอยากได้หลังนี้ ไปก็นั่งมาก็นั่ง ก็เดินลงภูเขาก็สวย เนี่ยบ้านสมัยใหม่เขาก็จะสร้างอย่างเงี้ย ร่มรื่นจังเลยแถวเนี้ย อืมต้นไม้สวย
ดอกไม้สวยเลยบ้านหลังเนี้ย เขาอยากจะเย็นมั้งสวยเลยอะ เป็นกล่องเนี่ยเขาซื้อที่เนี่ยเขาก็ปลูกใหม่ โอ้คุณแม็กพาเลาะเลยวันนี้ อันนี้ลัดลงไปก็จะเป็นป่า คือดื้อแล้วที่นี่ บ่อยากไปนี่คิดว่าเขาล็อก อยู่เฉยบ่เป็นจริงๆได้ลูกตะเลสนี่นะ โอ้โหเดินเข้ามาก็เป็นป่าพี่น้องเอ้ยดู น่าอยู่จริงๆเลยนะเนี่ยโอ้โหถ้ามาอยู่ตรงนี้ก็น่าจะปลูกผักขายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ตา กี้เป็นหมู่บ้าน เดินลงมาเป็นป่าไม้ อะไรจะเลิศขนาดนั้น เขาก็ทำสะพานให้ทุกที่นะเขาก็ทำให้คนเดินสะดวกนะ โอ้ยเลิศอะ เลิศนะเนี่ย โหมาคนเดียวก็ไม่กล้ามานะแม่เป็นเป็นป่าเด้อ แม็กเร็วพายายเดินเดี๋ยวมันสิมืด คือเลิศแถววะ ดูบ้านหลังนั้นอยู่ในป่าบ้านเล็กในป่าใหญ่ โอ้ พ่อแม่เอ้ย อยู่เฉยไม่เป็นจริงๆนะว่าไปนี่นะ เซาะแซะเซาะแซะหาเสียงน้ำตกเปล่านั่น เดิน เดินเข้าป่าวิบชัดๆเธอ
ป่า
โอ้ยเจอไก่ป่าพี่น้อง แม็กแม็กดึงดึงดึง ไก่ไก่ไปไปโอ้ย วิ่งไปหาไก่นุ่นเข้าไปแล้ว <laughs> โอ้ยคุณแม็กกะเด <laughs> เจอไก่ป่าวิ่งใหญ่เลยมันก็ซัดป่ามันก็ลายได้อีก
ไปตอนเย็น
<laughs> มันจะเจออะไรอีกนี่ ดีจังเลยได้มา open eye open ear ในป่า <laughs> ตลกว่ะ ยังเป็นป่าธรรมชาติอยู่มากเลยนะเนี่ย
คือออสเตรเลียน่ะกัปตันคุกเขาก็เพิ่งมาค้นพบมาสองร้อยกว่าปีที่แล้วเองนะ เออ ก็ยังเป็นป่าอยู่เด้อ อยู่ในเมืองนะเนี่ยแต่ก็ยังเป็นป่าอยู่ เหมือนหลุดออกมาอีกโลกหนึ่งน่ะ ก็มีทางหลวงอยู่มั้งเนี่ย เขาก็มีป้ายให้อยู่ไม่ไม่หลงหรอก
ที่
มามาถึงทางแยกแล้วทีนี้ นี่เขาก็มีป้ายให้อยู่
จ้าพี่น้องยายแมวก็จะขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เด้อจ้าเด้อ
เอาถนนละ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เด้อพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อยายแมวเด้อจ้า
ไม่ได้ใกล้นะเนี่ย
รักมากมายทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ
Mm, sometimes I feel weak, I can't move my.